ท้องฉันปวดท้องจังเลยเออ
ฮะรอก่อน
คุณเป็นไรไหม
ฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไรเธอช่วยฉันหน่อยนะอืม
อึบผมช่วยเองนะ
เดี๋ยวโทรตามทีมกู้ภัยดีกว่า
อ่ะทีมกู้ภัยไม่นะมานี่
ฮะ
หยุดดิ้นแล้วขึ้นรถไปซะดๆ
เออ เอ้ย เออีปล่อยนะวางฉันลงใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ปีเตอร์
Emergency! Emergency! Rescue team members, get ready to move!
Right, Jin.
Right, Great! Wow! Cool! Great! Great! Cool! Awesome! Well done!
หยุดนะคุณต้องถูกเล่นงานแน่นอน โอ้ฉันต้องการทนาย
พ่อ
พ่อ
ปลอดภัยใช่ไหมพ่อดีใจมากที่ลูกๆปลอดภัย
นี่พวกเธอนั่นเกือบไปแล้วใช่ไหมล่ะเราดีใจที่เธอปลอดภัยครับขอบคุณแอมเบอร์
ครับขอบคุณแอมเบอร์ โอ้เดี๋ยวก่อนนั่นซูเปอร์ดราก้อน
เนาะเออ
โอ้ยฉันอยากได้มากเลย
โอ้ย
งั้นเราไปซื้อกันตอนนี้เลยไหม
ฮะ
ฮะจริงนะ
พ่อฮะ
อือฮึ
เราไปด้วยกันได้ไหม
ฮะ
ได้แน่นอน
ใจดีที่สุดเลยวู้ <laughs> ฮะเกิดอะไรขึ้น ไม่นะหิมะปิดทางเข้าหมดแล้ว ฮะเราไม่เห็นภาพด้านนอกแล้วด้วยมืดหมดเลยโอ้ อืออือโอ้ย
ปีเตอร์
เอ้ย เรามีปัญหาแล้วล่ะทุกคน ช่วยด้วย
Emergency! Emergency! Rescue team members, get ready to move!
Right, Jin!
Great! Wow! Cool! Great!
มีใครไหมอุ๊นั่นอะไร ฉันเจอแล้ว
เอาล่ะถอยไป
Great! Cool! Awesome! Well done!
เด็กๆโอเคไหม
ดีใจจริงๆที่พวกเธอปลอดภัย
ขอบคุณ
หิมะหยุดตกแล้วนะปาบอลหิมะกันไหม
จริงเหรอได้เลยปาลูกหิมะเราทำเต็มที่แล้วล่ะค่ะ <laughs> เอองั้นเหรอ
ดูนี่สิ
จอนนี่มันก็แค่ลิฟต์เองทำเหมือนเห็นครั้งแรกไปได้ ฮะ ว้าวดูวิวสวยๆนี่ซะก่อนสิ
ดูตรงนั้นสิเราเห็นศาลาว่าการด้วย
ฉันเห็นแล้ว
นี่ทุกคนพวกนายไม่ควรพิงตรงนั้นนะ
โอ้ เราพร้อมแล้วใช่ไหม
ยังเลยเกิดอะไรขึ้น
นายคิดว่ามันเสียไหม
ฮะ
เออเออ
โอ้
โอ้ยเออนี่พวกนายเป็นไงบ้าง
แล้วทีนี้เราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
เออฉันนึกออกแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยเราติดอยู่ในนี้
ใครก็ได้ได้ยินเราไหม
พยายาม
ช่วยด้วย
เราไม่อยากตกลงไปมากกว่านี้
ฮะ
งั้นเราทำไงดีอะ
Emergency! Emergency! Rescue team members, get ready to move!
Right, Jin!
Great! Wow! Cool! Great!
โพลีเรียบร้อยแล้ว
ไปเลยรอยได้ รอยเตรียมรถยกโอเค
Great! Cool! Awesome! Well done!
คุณนายโอเคไหม
โบลี่ ฮะ เราดีใจมากที่พวกเธอปลอดภัย
ขอบคุณที่ช่วยเรา
ไว้
ชาลส์หัวไวมากที่กดปุ่มฉุกเฉินในตอนนั้น
เรียบร้อยลิฟต์น่าจะใช้การได้แล้วล่ะนะ
ซ่อมแล้วเหรอชาลส์ไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์กัน
ไปเร็วชาลส์
เดี๋ยวก่อนเราต้องทำการบ้านกันก่อนนะ
นี่เด็กๆอย่าวิ่งเข้าไปในลิฟต์จำได้ไหม
อ๋อใช่จริงด้วย
<laughs>